สวัสดีครับ www.monzyshop.com ในวันนี้มารีวิวตัวกล้อง Anytek A100+ นะครับ เป็นตัวความคมชัดสูงอีกตัวหนึ่งของ Anytek นะครับ ตัวนี้ของแท้แน่นอนครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Anytek โดยตรงนะฮะ ตัวนี้มาดูส่วนของ อันนี้เป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ความคมชัดสูงนะฮะ ตัวนี้หน้าเลนส์กว้างถึง 170 องศานะครับ แล้วก็เป็นความคมชัดระดับ Full HD นะครับ วน loop record นะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด 3 นิ้วนะฮะ เลนส์ 6 ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับเปิดมาก็เจอเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เสื้อของเขานะฮะ ก็มาดูตัวกล้องครับสวยงามแล้วตัวนี้ นี่แท้ของแท้นะครับ หน้าจอ 3 นิ้วนะฮะ โอเค มาดูอุปกรณ์ก่อนครับว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของสายจุดบุหรี่นะครับ สายจุดบุหรี่มีให้ นะครับ อันนี้ของมีแบรนด์นะครับ คุณภาพจะเยี่ยมแน่นอน นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ที่ ฐานยึดนะครับ ฐานยึดของเขา นะฮะ แล้วก็พรีเซนเตอร์พี่หง นะครับ มีสาย USB ให้นะครับ ตัวหนึ่ง สาย USB แล้วก็ manual คู่มือนะครับการใช้งาน ความชัดสูงมากครับตัวนี้ Full HD แท้นะครับ แล้วก็ ใช้รองรับเมมได้ถึง 32 กิก ใช้ AR 033 นะครับ กินไฟแค่ 5 โวลต์เองนะฮะ น้อยมาก นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของตัวกล้องกันครับ ตัวกล้องความชัดสูงนะฮะตัวนี้ โอเค ใครสนใจตัว Anytek A100 ของแท้สามารถสั่งซื้อได้ที่ monzyshop.com ครับผม ขอบคุณมากครับ ต่อมามาดูส่วนของการใช้งานนะครับ การใช้งานเราก็ต้องใช้ Memory นะครับ ใส่ถึง 32 กิกนะครับ ยัดเข้าไปตรงนี้ ไปได้เลยครับ แล้วก็ อีกสายเส้นหนึ่งที่ต้องต่อกับไฟนะครับ มาจิ้มด้านบน ต่อกับจุดบุหรี่รถยนต์นะฮะ เข้าไป เขาจะติดขึ้นมา นี่ครับ ติดขึ้นมาแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องตั้งก่อนเลยก็จะมีส่วนของภาษานะครับ คลิกตรงนี้นะครับ 1 ครั้ง อ๋อโทษทีครับต้องหยุดบันทึกก่อนนะกดโอเคก่อน ทีหนึ่งนะครับพอกล้องจะหยุดบันทึกแล้วเรากลับมากดตรงฝั่งนี้ นะครับแล้วก็เลือกภาษา กดฝั่งนี้ลงมากดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะจะไปเลือกที่รูปเฟืองแล้วก็เลือกไปที่ ตัว A นะครับเลือกเป็น ตัว A เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโทษที ตัว A กดโอเคฝั่งนี้นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยได้เลย นะครับ ส่วนต่อมาเราต้องตั้งวันที่นะครับตั้งไปเลยครับวันที่ วันนี้เดือน12นะครับแล้วก็ออกมา เวลาก็ตั้งไปนะฮะ โอเค กดออกมาฮะส่วนต่อไปที่เราสามารถดูขนาดของภาพได้นะครับว่าขนาดเท่าไหร่ กดลงมานะฮะก็ตั้งเป็น Full HD นะครับถูกต้องแล้ว นะครับแล้วก็ การวนซ้ำที่3นาที HDR เปิดนะครับรูรับแสงไม่ต้องไปดูครับ ตั้งแค่นี้พอแล้วครับเพียงพอในการใช้งาน นะครับตัวนี้เราสามารถถ่ายวิดีโอก็จะเกิดถ่ายวิดีโอทีก็กดตรงนี้ครับปกติมันเปิดสตาร์ทเครื่องมาก็บันทึกอัตโนมัติฮะผมลองกดให้ดูนี่ครับไฟสีแดงกระพริบก็แปลว่าอัดวิดีโออยู่ จะหยุดอัดก็กดอีกทีหนึ่ง นะครับต่อไปเปิดโหมดด้านข้างดูครับจะมีโหมดอยู่นะฮะเราสามารถกดได้ โอเค ปิดหน้าจอนะครับกดตรงนี้คือปิดหน้าจอแต่กล้องก็ยังทำงานอยู่นะครับ ต่อไปมากดที่ตัว M นะครับตัว M จะเป็น เปลี่ยนเป็นอีกโหมดนึงก็คือโหมดถ่ายภาพนะครับเราสามารถถ่ายภาพได้ผมจะถ่ายดู แชะอันนี้คือถ่าย1ภาพนะฮะ แชะ2ภาพสามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะครับส่วนต่อมากด M อีกทีนึงนะครับก็จะเป็นโหมดเพย์ภาพย้อนหลังครับนี่เป็นสามารถเลือกได้โดยการกดขึ้นลงจากฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพที่เราถ่ายวิดีโอไว้ นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ครับ
แล้วเขาก็จะเริ่ม record นะครับจะมีไฟสีแดงกระพริบ
นี่ครับนี่คือสามารถดูภาพย้อนหลังได้
นะครับแล้วก็ติดตั้ง
นะครับจะหยุดกดอีกทีนึงแล้วก็กด M อีกทีนึงครับ ก็กลับมาสู่ส่วนของโหมดบันทึกวิดีโอนะครับ นี่นะครับใช้งานยากไม่ยากนะครับ โอเคใครสนใจตัวกล้อง Anytek 100A A100 ของแท้สามารถสั่งซื้อที่ Monzyshop.com ครับผมขอบคุณมากครับ